ผู้ที่นั่ง Business Class และ First Class นะคะ ก็จะมี Fast Track นะคะ ตรงนี้นะคะ เข้าไปได้เลยค่ะ
เลาจน์ของสายการบิน Emirates จะอยู่ที่ชั้น สาม ของสนามบินสุวรรณภูมินะคะ อยู่ก่อนที่จะเข้าเกต E ค่ะ
อืม เราเข้ามาในเลาส์แล้วนะคะ กรุ๊ปเราอยู่ไหนเอ่ย ได้ยินแต่เสียง นี่
โอ้ยมาแล้ว
มาเจอใคร
นี่นี่
มาเจอคุณนายสองคน คุณนายกินอะไรมั่งคะ
กินข้าวหมก
กินข้าวหมก
กับอะไรปลาอะไรปลากระพง
สวยไม่มา
เอาป้าสวยไม่ได้อยู่ business class
มันเลยก็แยกคนละที่ไง อยู่ข้างล่างไง
ป้าสวยอยู่ข้างล่าง
นะ
เมื่อกี้แม่กับอาม่านั่งกินข้าวไม่สะดวกนะคะ เราก็เลยให้ย้ายมานั่งที่โต๊ะนะคะ เพื่อจะได้ทานได้สะดวกขึ้น
เรามีอะไรมั่งนะคะ อันนี้เป็นซุป
อาหารไม่เยอะ
ซุป ซุป
อาหารไม่ค่อยเยอะ
ซุปใช่ไหมคะ
อืมอาหารไม่เยอะที่เรา เราสู้กาตาร์ไม่ได้
ส่วนใหญ่เป็นอาหารแขกใช่ไหม แกงเขียวหวาน ข้าวหมก สเต็ก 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 เนี่ยค่ะ สเต็ก นี่ก็เป็น สลัด มีหลายอย่างนะคะ เครื่องดื่มตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นบาร์
ตอนนี้ก็ได้เวลา boarding แล้วนะคะ เรากำลังเดินทางไปขึ้นเครื่องกันค่ะ
แม่เครื่องบินเข้าสิไป
ปาดมาลำไยอีหลีเหรอตอนนี้
อันนี้ยายมอนกับอาม่านะคะกำลังจะเข้าไปขึ้นเครื่องนะคะ A สามแปดศูนย์ นี้ไปเที่ยวนี้เราไปชั้น Business Class
Cut. Excuse
Hello, how are you today? Very good afternoon, Mister Singapore.
Yeah, fine. Chindapon.
Across and then to the right.
Thank you. Thank you. Hello, good afternoon. Seventeen. Yep.
Yeah, that is the
<laughs>
ขึ้นเครื่องมาพนักงานก็จะมาบริการนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ ค่อนข้างเหมือนจะวุ่นวายนะคะ มาถามอาหารบ้างมาอะไรบ้างนะคะ เยอะมาก
Girls, you want anything to drink?
นี่คือ Business Class นะคะของ Emirates นี่ ตรงนี้ก็ จะมีมินิบาร์เล็กๆให้นะคะ ขึ้นเครื่องปุ๊บเขาก็มีเครื่องดื่มให้เลย นี่ได้แชมเปญมาแก้ว นี่ก็จะมีปลั๊กเสียบนะคะ ให้ทุก type เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอันนี้เสียบ ยู เอส บี ได้เลย แล้วก็มีปลั๊กครบนะคะ นี้เป็น iPad ไว้ไว้สำหรับ control โทรทัศน์นะคะ เป็นยังไงแม่อธิบายดู Business Class
อืม
เป็นยังไงอธิบายดู You can you can pass อ่ะ เป็นยังไง
เกิดมาบ่เคยได้กินแบบนี้เดียวมันก็ดีมากแล้วที่บายบ่มีแนวคือ
กว้างบ่
ฮะ
กว้างบ่
กว้างดีนะ มันกว้างแล้วก็ไม่มองไว้ขาเหยียดขาไปอย่างดีเลย <laughs> เกิดมาบ่เคยผมเคยฟองก็เห็นนี่แหละ
เดี๋ยวขากลับจะมา First Class ใหญ่กว่านี้อีก
<laughs>
ยายกำลังจะเอนนอน เหมือนเด็กเล่นเลยนะคะ ครั้งแรกในชีวิต บนเครื่องเขาก็จะมีแจกผ้าอุ่นนะคะ ด้วยนะคะ เอาไว้เช็ดหน้าเช็ดตานะคะ ก่อนเครื่องจะออก อุ่นดีไหมแม่
อุ่น อุ่นดี อ่า เคียงเคียงซุ้มรับหน่อยก็ยังว่าเขาขี่ไปนั่งนั่งไปนั่งกอกอยู่
ลำนี้เป็นไง
นั่งเสี้ยนอยู่ฮะอันนี้มันมันนิ่ง
ลำนี้เป็นไง
นิ่งเขานอนอยู่บ้าน
รับไปเตะ
หลับเลย ยังบ่รู้จักว่ามันออก
กินได้ไหมอาม่า รสชาติเป็นยังไง ฮะ พอกินได้นะ
แม่สั่งอิหยังเกาะ
สั่งผัดไทย
กินได้บ่
กินได้สองช้อน
คือบ่ผัดไทย
บ่
<laughs> แขกเฮ็ดผัดไทยติ
โอ้ยบ่ไกลกันกับบ้านเราเฮ็ดเลย
Airbus สามแปดศูนย์ ของ Emirates เขาจะพิเศษนิดนึงนะคะ โดยข้างบนนี้เขาจะมี Lounge ให้ด้วยนะคะ ซึ่งที่ Lounge เนี่ยก็จะมีผลไม้แล้วก็ขนมเอาไว้แจกนะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีมินิบาร์ซึ่งเราสามารถมาออเดอร์เครื่องดื่มพิเศษพิเศษได้นะคะ ที่สำคัญคือฟรีค่ะ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วมากเลยค่ะ เราบินจากกรุงเทพมา Hongkong ใช้เวลา สอง ชั่วโมงครึ่ง การบริการของ Emirates นี่ดีมากๆเลยค่ะ พนักงานจะมีการเสิร์ฟตลอดเวลา ซึ่งเราทำให้เราไม่รู้สึกเลยว่าเรานั่งบนเครื่องนาน ตอนนี้เครื่องก็ landing เรียบร้อยแล้วค่ะ